เพื่อนๆต้องมองหา pattern 3 แท่งเทียนแบบนี้นะครับ เป็นอันดับแรกเลยนะ เงื่อนไข สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ และใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะ และตอนนี้นะ มีกลุ่มสอนเทรดฟรี สามารถเข้ามาเรียนรู้และเทรดไปพร้อมโค้ชได้เลยนะจ๊ะ มีไลฟ์สดพาเทรด 9 รอบต่อสัปดาห์เลยนะ กดเข้ากลุ่มกันมาได้เลย วันนี้ผมจะมาสอน EMA 2 เส้นในการใช้ทำกำไร ใครที่เป็นมือใหม่ยังเทรดไม่เป็น ลองกดลิงก์วิดีโอด้านบนตรงนี้เพื่อไปเรียนรู้วิธีการตั้งเวลาเปิดออเดอร์นะครับ ใส่จำนวนเงินที่ลิงก์วิดีโอด้านบนตรงนี้ได้เลย โอเค อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องตั้งค่าเส้น EMA ก่อนนะที่จะเข้าเทรด สามารถใช้ได้บนมือถือแล้วก็ในคอมเลย วิธีการเพิ่มเส้น EMA ให้มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้ แล้วก็มาที่ยอดนิยมนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย จะเห็นว่ามีเส้นค่าเฉลี่ยนะ กดขึ้นมา ผมจะใช้เส้น 3 นะ เป็น EMA ตรงนี้ แล้วก็ผมจะเลือกเป็นสีเหลือง แล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลย ต่อไปเส้นที่ 2 ที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ มาที่ตัวชี้วัดนะ มาที่ยอดนิยม เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย กดที่เส้นค่าเฉลี่ย ผมจะใช้เป็นเลข 5 เส้น EMA โอเค เสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นสีส้มนะครับ สีพวกนี้นะเลือกตามใจชอบของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แค่ขออย่าให้มันสีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราแยกไม่ออกนะ เป็นเส้น EMA เส้น 3 หรือ EMA เส้น 5 นะครับ เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานนะครับ โอเค เพื่อนๆก็จะได้ EMA ทั้ง 2 เส้นเข้ามาในกราฟแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องมองหา pattern 3 แท่งเทียนแบบนี้นะครับ เป็นอันดับแรกเลยนะ เงื่อนไขข้อที่ 1 นะ ให้เพื่อนๆมองหา pattern ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นตัว 3 แท่งเทียนสำหรับการกดลงหรือเล่น sell นะจ๊ะ อันดับ1นะครับ ต้องเจอแท่งเทียนสีแดงนะครับ ที่จะเป็นแท่งใหญ่กว่าแท่งกลางเนาะ แท่งที่ 1 เป็นแท่งแดงใหญ่นะครับ แท่งที่ 2 จะเป็นเขียวที่เล็กที่สุดนะครับ เล็กที่สุดของ 2 แท่งนี้นะครับ ต้องเป็นแท่งที่เล็กที่สุดนะ แล้วก็เป็นแท่งที่ 3 เป็นแท่งใหญ่ แท่งใหญ่นี้นะครับ ต้องมีการปิดนะครับ ปิดข้ามเส้นของตัวเนื้อเทียนกับไส้เทียนของแท่งที่ 1 กับแท่งที่ 2 ด้วยนะ เนี่ยถึงจะครบเงื่อนไขนะครับ เนื้อเทียนของแท่งที่ 3 เนี่ยก็คือต้องปิดข้ามทั้งหมดเลยของแท่งที่ 1 กับแท่งที่ 2 แล้วเราก็จะเข้าออเดอร์ในแท่งถัดไป แล้วที่เราเพิ่มเส้นตัว EMA มาทั้ง 2 เส้นนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ EMA ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นเส้น 3 นะ EMA 3 กับเส้นสีส้มจะเป็น EMA 5 ให้มันเกิดการเรียงตัวนะครับของเส้นแบบนี้เนาะเส้นสีเหลืองอยู่ด้านล่างนะครับ เส้นสีส้มอยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วมันไม่พันกันนะครับ ไม่พันกันเหมือนตรงนี้นะครับ ทุกคน เห็นไหมครับว่าตรงนี้พันกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไม่เล่นนะครับ เราจะเล่นให้มันเรียงกันแบบนี้นะครับ เรียงกันสวยๆแบบนี้ เพราะว่าการที่ EMA เรียงกันนะครับทำให้กราฟเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเทรนแล้ววิ่งเป็นเทรนขาลงนะครับ โอกาสที่เราจะชนะมากขึ้นจากการใช้ตัวเส้น EMA ดูคู่กับ pattern 3 แท่งเทียนนี้โอเค ต่อไปไปดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าฝั่ง buy แท่งที่1นะครับ ต้องเป็นแท่งเทียนที่ใหญ่กว่าแท่งที่2 แท่งที่2เนี่ยก็คือเป็นแท่งกลาง ต้องเป็นแท่งที่มีเนื้อเทียนที่เล็กที่สุดนะครับ แล้วแท่งที่3เนี่ยต้องเป็นเนื้อเทียนที่ใหญ่นะครับ แล้วมีการปิดข้ามของตัวเนื้อเทียนกับไส้เทียนของแท่งที่ 1 กับแท่งที่ 2 เมื่อมันปิดข้ามแบบนี้นะครับ เราก็เน้นเข้าออเดอร์ buy ในแท่งถัดไปนะครับ มันก็ปิดจบสวยๆ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวเส้น EMA สีเหลืองเนี่ยครับ ก็จะเป็นเส้น EMA 3 สีส้ม EMA 5 มันเรียงกันเลยนะครับ เรียงกันสวยแบบนี้เลย เห็นไหมว่าถ้าเหลืองอยู่บนนะครับ ส้มอยู่ล่างอย่างนี้นะ เรียงกันแบบนี้ มันก็เป็นตัว confirm นะครับ ให้กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งในทิศทางขาขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นทำให้เรามีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้น จากการที่เราดู pattern 3 แท่งเทียนนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าใจแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวอย่างจริงที่ผมได้เทรดเทคนิคนี้กันเลย เทรดกราฟ 1 นาทีนะ เราจะเป็นการเทรดแท่งละ 1 นาที เห็นไหมครับว่ามันเข้าเงื่อนไขของ 3 แท่งเทียน 3 แท่งเทียนแบบนี้เนาะ แท่งเขียวใหญ่นะครับ แท่งแดงเล็ก แท่งเขียวใหญ่แบบนี้นะครับผม ก็พอปิดแท่งนะครับ ปิดแท่งก็ให้ตัวของแท่งที่3เนี่ยมันชนะแท่งที่ 1 กับแท่งที่2เนาะ ถ้ามันชนะแท่งที่ 1 กับแท่งที่2นะครับ อันนี้เป็นแท่งที่3นะ ถ้าปิดชนะอย่างนี้นะครับ แท่งต่อไปนะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ที่วิที่ 00.30 ได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ตัวเส้นตัว EMA เส้นสีเหลืองมีการตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นก็เป็นตัวบ่งบอกเนาะว่าแนวโน้มทิศทางของเทรนกำลังจะวิ่งขึ้น กราฟแท่งถัดไปนะครับ ผมก็ประเมินว่ากราฟจะขึ้น ก็เดี๋ยวเข้าราคาเปิดตรงวิที่ 30 พอดีนะครับ แล้วก็จะกดเปิดออเดอร์ นี่ก็เซตเวลาเทรด 1 นาทีนะครับ ก็เตรียมพร้อมกด เหลือ 5 วิสุดท้ายนะครับ เราจะทำการกดขึ้นออเดอร์เนาะ ตรงวิเรียบร้อยนะครับ กดออเดอร์มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้ราคาเปิดพอดีเลยนะครับ กดตรงวิที่ 00.30 มาครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับ ให้กราฟขึ้นไปนะ ในอีก 1 นาทีนะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าเวลาด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเวลาที่กราฟวิ่งไปถึงเส้นชัยนะครับ ก็คือวิ่งกราฟจะวิ่งไปถึงเส้นแดงตรงนี้นะครับผม เส้นแดงนี้นะ ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 7 6 5 4 3 2 1 นะครับ ออเดอร์นี้ก็ปิดชนะสวยๆ เห็นไหมครับว่ากราฟวิ่งเป็นเทรนเลยนะ โอเค ไปดูออเดอร์ถัดไปกันนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นคู่เงิน GBP JPY นะครับ ผมก็กดเปิดออเดอร์มาแล้วนะครับ ก็เห็น pattern เนาะ 3 ตัวแท่งเทียนนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวแท่งที่ 3 เนี่ยมันมีการกลืนกินของแท่งที่ 1 กับแท่งที่ 2 นะครับผม แล้วเห็นไหมครับว่าตัวเส้น EMA อาจจะเรียงไม่สวยหน่อยนะครับ ผมเลยไม่ได้เข้าที่ราคาเปิดนะครับ ผมเน้นเมื่อเส้น EMA มันเรียงไม่สวยนะครับ เราจะเน้นเข้าราคาที่ต่ำกว่าราคาเปิด มันจะทำให้เราได้ราคาที่ดีกว่า แล้วมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับว่า ถ้ามันตัดกันแบบนี้นะครับ เราก็รอเข้าราคาที่ดีกว่าราคาเปิดนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเข้าตรงที่ 30 วินะครับผม เราก็รอให้มันเปิดแท่งมาใหม่ แล้วมันย่อมาแดงนะครับ เราก็เข้าออเดอร์ไป แล้วเราก็จะปิดชนะสวยๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เข้าที่ราคาเปิดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะรอให้กราฟมันย่อมาก่อนเนาะ เนื่องจากเส้นของตัว EMA เนี้ยมันมีการพันกันเกิดขึ้นนะครับ มันไม่ได้วิ่งเป็นเทรนนะครับ ผมก็รอให้มันย่อมาราคาดีๆ มันแดงลงมายาวๆก่อนนะครับ ก็เน้นเข้าประมาณตัวเส้น EMA สีเหลืองกับสีส้มเนี่ย กราฟย่อลงมาก็รีบกดได้เลยนะครับ แล้วก็รอลุ้นกัน มาครับ 5 วิสุดท้ายนะครับผม 3 2 1 นะครับ ปิ้ง ก็ชนะสวยๆนะครับผม นี่ผมมาเทรดช่วงประมาณ 5 โมงเย็นเนาะของวันที่ 19 นะครับ 19 ก็คือประมาณวันพฤหัสเนาะ พฤหัสที่ผมเทรดเนี่ย ก็เทรดกันแบบเรียวๆเลย ผมก็บันทึกหน้าจอ แล้วก็มาเทรดเทคนิคเนี้ยให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันสามารถหาเงินจากการเทรดเทคนิคนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เปิดออเดอร์ลงเนาะ ก็รอลุ้นกันนะครับ อีก 20 กว่าวินะครับ ราคาตรงเนี้ยค่อนข้างปิ่มเลยนะครับ เพราะว่าแท่งที่ 3 เนี่ย มันเป็นแท่งที่ไม่ใหญ่มากเนาะ แรงมันก็เลยไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยปิ่มๆ ราคามันก็เลยยังเทไม่แรงนะครับ ปึ้ง โอ้ย สวยๆ นะครับผมก็ชนะกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว มาครับ ตรงนี้เนาะ ก็เส้น EMA เรียงลงมาสวยนะครับ แท่งใหญ่เทลงมาเลยยาวๆนะครับ แล้วก็จะเข้าออเดอร์กันนะ เห็นไหมครับว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าที่ราคาเปิดนะครับ เนื่องจากมันเป็นแท่งใหญ่แล้วฝั่งซ้ายมันมีแนวนะครับ มีแนวอยู่เนาะ ผมก็เลยว่าจะรอให้กราฟดีดกลับขึ้นมาเขียวสักหน่อยแล้วก็จะเข้าออเดอร์นะครับ ดูทรงมันดีดกลับมาหลายรอบแล้วนะ แต่มันไม่มีแรงที่จะพุ่งขึ้นไปไกลเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดออเดอร์ลงนะครับ เปิดออเดอร์ลงเนาะ ก็รอลุ้นกันอีก 20 กว่าวินะครับ โอ้โห กราฟดีดสวนขึ้นไปแรงนะครับ มาในช่วงประมาณ 30 วิสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถทบไม้ใน 30 วิสุดท้ายได้นะครับ เราก็ถ้าแพ้นะ เราก็จะเปิดไม้ถัดไปทบเลยนะทุกคน ก็รีบตั้งออเดอร์ใหม่เนาะ แล้วก็เตรียมกดลงได้เลยนะครับ ในแท่งถัดไป ผมแพ้แล้วเดี๋ยวผมทบไม้นะครับ ทบไม้ก็เพิ่มเงินเป็น 2 เท่าในแท่งถัดไปเพื่อที่จะเทรดลงต่อนะครับ ราคาขึ้นมาดีนะครับ ก็กดลงนะครับ ทบไม้มาเรียบร้อยนะครับ เป็นไม้2เนาะ เป็นการเปิดออเดอร์แก้ไม้นะครับ อันนี้เป็นคู่เงิน EUR JPY เห็นไหมครับว่าการที่เราเข้าไม้2นะครับ ก็เป็นการแก้ไม้นะครับ แก้ไม้จากที่เราแพ้ไปไม้1ผมจะใช้เทคนิคนี้ผมจะเทรดไม่เกิน2ไม้นะครับ ผมจะทบแค่รอบเดียวนะครับ ทบแค่รอบเดียว ไม่มีไปต่อเนาะ เราก็จะเทรดกันแค่2ไม้ต่อรูปแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเสียแค่2ไม้เนี่ย มันก็ safe มันก็เอาทุนคืนไว้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้ทบแค่2ไม้ มาครับ โอเค ไม้ทบเราก็ win ไปสวยๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเกิด pattern ขาลงต่อนะครับ เห็นไหม แท่งกลืนกิน3แท่งเนาะ แท่งที่3เนี่ยมันปิดลงมากลืนกินแท่งที่2เห็นไหมทุกคน เราก็เลยเปิดออเดอร์ต่อได้นะครับ EJ เห็นไหมครับ มันดีดมาใกล้เส้นตัว EMA ของเราเนี่ย ก็เข้าออเดอร์ไปนะครับ ก็สวยๆเลย เห็นไหมครับว่าการที่กราฟเนี่ยวิ่งย้อนกลับมาเนี่ย ถ้าเราเน้นเข้าแถวเส้น EMA สีเหลืองกับสีส้มเนี่ย มันจะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ ก็ลุ้นนะครับ ไม้นี้ก็ปิ่ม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 โอ้โห กราฟขึ้นมาเลยนะครับ มาถ้าเราแพ้นะครับ เราก็ต้องทบไม้ต่อไปนะครับ ทบไม้ต่อไป เป็นไม้ที่2นะครับ ไม้ทบ ก็เดี๋ยวจะกดลงนะครับ กดลงเนาะ รอกราฟดีดขึ้นมาสักหน่อยนะครับ กราฟดีดขึ้นมาเขียวก่อน รอนะ เพราะว่าเราจะได้เข้าที่ราคาดีหน่อย ตรงนี้นะครับ ราคานี้นะ ก็ดีกว่าราคาเปิดนะครับผม กราฟย่อขึ้นมาเนาะ เนี่ย ก็มารอลุ้นกัน ไม้2นะครับ โอ้โห กราฟก็ดีดแรงนะครับ กราฟดีดแรง ผันผวนสูงเลยนะเนี่ย ช่วงเย็นเนี้ย เทลงมาแล้วครับ เทลงมาแล้วนะครับ ไม้2ของเรา มาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันกับคู่ EUR JPY นะครับ 3 2 1 นะครับ ปิ้ง โอเค ไม้ทบเราก็ชนะอีกแล้วสวยๆนะครับผม มาลุยกันต่อเห็นไหมครับว่า doji นะครับ มี doji เป็นแท่งกลางเลยนะครับ แล้วครบ pattern ของเราเนี่ยก็เปิดออเดอร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยโซนเนี่ยสวยด้วยนะครับ โซนสวยด้วยก็เลยเน้นกดที่ราคาเปิดไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นโซนที่ตัวเส้น EMA นะครับ มีการตัดกันขึ้นนะครับ ตัดกันขึ้นที่ตรงนี้เนาะ แล้วแท่งก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นตัว doji นะครับ doji แท่งกลาง ก็เลยเปิดออเดอร์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นแท่งแดงหรือ doji ก็สามารถเข้าเงื่อนไขได้เหมือนกันนะครับ เข้าเงื่อนไขได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆรอแต่แท่งแดงเนี่ยมันก็นานหน่อยเนาะ ก็เราเจอ doji เนี่ยแล้วมันเข้ากับ pattern เราเราก็เข้าได้นะครับ มาครับ เหลืออีก 10 วิสุดท้ายนะครับสำหรับออเดอร์นี้ มาครับ เรียบร้อยก็ชนะอีกแล้วนะครับ doji ก็ชนะได้นะครับทุกคน เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่งแดงหรือแท่งเขียวเนี่ยก็ชนะได้เนาะ เมื่อเพื่อนๆเข้าตาม pattern ที่ผมบอก แล้วก็ดูเส้น EMA ประกอบนะครับ มา อันนี้ก็สวยๆเลยนะสำหรับ pattern นี้นะครับ เห็นไหมครับ แดงเขียวแดงนะครับ เป็นแท่งใหญ่ทั้ง 2 แท่งเลยนะครับ แท่งแดงใหญ่ 2 แท่งนะครับ แท่งเขียวเล็ก แท่งที่ 3 เนี่ยก็คือถ้ามันใหญ่และยาวเนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัว confirm ให้กราฟเนี่ยไหลลงไปต่อได้อีกนะครับ ยิ่งตัวเส้น EMA 3 กับ EMA 5 นะครับ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับ โอกาสชนะสูงมากเลย โอเค ก็ปิดชนะสวยๆนะครับสำหรับออเดอร์ UC นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นประวัติที่ผมเทรดให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยผมใช้เวลาเทรดแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ ผมชนะไป 11 ครั้งนะครับ ผมแพ้ไป 3 ครั้งนะครับผม เห็นไหมครับว่า win rate เทคนิคนี้อัตราชนะสูงมากเลย ก็เอาไปลองใช้กันดูได้ แล้วในกลุ่มเทคนิคลับนะครับ ผมก็มีสอนนะครับ เพิ่มเติมจากตรงนี้อีกนะครับผมก็ดูจากพฤติกรรมแท่งเทียนต่างๆ แล้วก็เพิ่มตัวเทคนิค indicator อีกหลายตัวเนาะ เพื่อใช้ดูประกอบกับเทคนิคเนี้ย เพื่อที่จะทำให้ win rate การชนะตรงเนี้ยยิ่งสูงกว่านี้อีก สำหรับมือใหม่นะครับ ยังเทรดไม่เป็นนะครับ มีลิงก์บัญชีทดลองอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ สามารถกดลิงก์สมัครนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานโดยการใช้พอร์ต demo ซึ่งเป็นเงินปลอมนะครับ แต่ได้เทรดในกราฟจริงๆนะครับ ฝึกกดออเดอร์ดูได้นะครับ คนที่เป็นมือใหม่ ฝึกให้ชำนาญก่อนที่จะเติมเงินจริงนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคลับเพิ่มเติม ก็มาเข้ากลุ่มเทคนิคลับเทรดไปพร้อมโค้ชได้เลยนะครับ หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มเทคนิคลับ 8x นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ